ทุกร้อนด้วยยาสมุนไพร พระมหาขวัญชัยอาคชัยโยแต่เล็กจนโตเราเรียนตำรายาไทยชี้ทางพ้นทุกข์ พ้นโรคโศกภัยหลวงพ่อสมุนไพรสืบสานไว้วิชาอาจารย์ ภูมิปัญญาตำราหม้อโพนภูมิปัญญาตำราสมุนไพรขิ้งข้าใครขี้มินดีปรีพร้อมเทียมของดีพืชผักในครัวหรือซี่คืนชีพหนุมานประสานกายมีอีกมากมายต้นไม้ในป่าเรามีธรรมะไว้รักษาใจเรามีสมุนไพรไว้รักษากาย ยุทธศาสตร์สิบห้านโยบายนำแพทย์แผนไทยสมุนไพรสู่สากล ธรรมโอสถ ผู้หม้อช่วยคน วัดชาวบ้านชุมชนช่วยชาติดำรงสมุนไพรไทย ภูมิปัญญาตำราหม้อโพนภูมิปัญญาตำราสมุนไพรขิ้งข้าใครขี้มินดีปรีพร้อมเทียมของดีพืชผักในครัวหรือซี่คืนชีพหนุมานประสานกายมีอีกมากมายต้นไม้ในป่าเรามีธรรมะไว้รักษาใจเรามีสมุนไพรไว้รักษากาย ยุทธศาสตร์สิบห้านโยบายนำแพทย์แผนไทยสมุนไพรสู่สากล ธรรมโอสถ ผู้หม้อช่วยคน วัดชาวบ้านชุมชนช่วยชาติดำรงสมุนไพรไทย เรามีธรรมะไว้รักษาใจเรามีสมุนไพรไว้รักษากายเรามีสมุนไพรวัดคีรีวงศ์
อ๋อ ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านเกร็ดยาตำรับยาในค่ำคืนนี้ทางเพจวัดคีรีวงศ์และ ไลน์ TikTok พระมหาขวัญชัยและ YouTube วัดคีรีวงศ์เว้นวรรคจังหวัดชุมพรและอินสตาแกรมทวิตเตอร์ นำสาระดีๆในการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรในครัวไทยครัวโลกให้แก่ประชาชนและชาวบ้านผู้สนใจใฝ่เรียนรู้ดูแลสุขภาพ อย่ารอให้ป่วยแล้วไม่มีใครช่วยเราดูแลจงกลับมาเปลี่ยนพฤติกรรมป้องกันดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ก่อนที่จะเจ็บป่วย เจ็บป่วยคราวใดนึกถึงเกล็ดยาตำรับยาสมุนไพรวัดคีรีวงศ์ที่เราเรียนผ่านกันมาทุกค่ำคืน ในค่ำคืนนี้เราท่านทั้งหลายก็จะได้มาเรียนรู้ ดูแลสุขภาพ นะสมุนไพรสามชนิดนี้ ที่ถืออยู่ในมือ จะเป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและประชาชนใช้สำหรับดูแลสุขภาพคน ตนเองคนในครอบครัวนะเราจะเปิดสอนให้กับชาวบ้านแค่ท่านมีสามสิ่งนี้ท่านจะดูแลสุขภาพเรื่องอะไรบ้างแมลงสัตว์กัดต่อยโรคไทรอยด์คอบวมตับแข็งทาท้องทาตับขยับไม่ได้ปวดเมื่อยเอ็นพิการแล้วก็เป็นแผลน้ำร้อนไฟไหม้น้ำร้อนลวกได้ทั้งหมดโยมนะ ในค่ำคืนนี้เรา ตอนนี้โรคฝีรวงผึ้งมาแรงแซงทางโค้งวงเล็บมะเร็งตับ นะ เมื่อเรามีสมุนไพรสามชนิดนี้แล้ว ท่านจะใช้อย่างไร นะเราต้องทำความเข้าใจก่อน ก็ก่อนอื่นก็ประชาสัมพันธ์นะคะสามถึงเจ็ดกรกฎาคมพบกันที่ งานเมืองทองธานีฮสิบเอ็ด สิบสองในบูธวัดคีรีวงศ์นะพบกับ ดีเจก้อยไม่ใช่หมอก้อยนะคะอยู่ประจำบูธสังเกตได้ง่ายนะคะจะมีเอกลักษณ์ใส่แว่นตาแล้วก็มีสายโทรศัพท์เส้นเท่าหัวแม่ตีนนะคะ คืนนี้สิบเก้าท่านนะคะโอภาสฉัตรมงคลรินดาพัฒน์ เนื้อน้องและนฤพงศ์ทุกคนทุกท่านนะคะเตรียมสมุดประกายพร้อมถ้าใครอยากทำเป็นสามสูตรนี้ เสียเวลามาสักวันหนึ่งนะคะแค่มีสมุนไพรสามชนิดนี้ท่านสามารถดูแลคนในครอบครัวได้หลายโรคแต่ต้องเปิดจิตเปิดใจทำความเข้าใจอยากจะให้มาเรียนกันเรียนได้ทุกคนยกเว้นคนที่ไม่มีเรียนก็ปลูกเรียนอายะคนละเรื่องกันนะคะอ่า ห้าหกสิบสองท่านในเพจวัดคีรีวงศ์และและ ติ๊กต็อก อาจารย์อ่า สมุนไพรตัวที่หนึ่งนี่คือปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือก สมุนไพรตัวที่สองโลดทนงแดง สมุนไพรตัวที่สามนะจ๊ะ ตัวที่สามพญาไฟ ตัวนี้เราจะเปิดยอดยาในย่ามตำนานร้อยแปดยาผลนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ แก่ชาวบ้าน และประชาชนที่มีความสนใจ ต่อจากครั้งที่แล้วตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่าไหร่ ขอบใจมาก หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะคะที่อยู่ทางบ้านพร้อมกันแล้วก็เตรียมสมุดปากกาจดจำนำไปใช้ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับแข็ง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคตับแข็งนะจ๊ะ ใครที่มีญาติพี่น้องเป็นโรคตับแข็งนี่ รากปลาไหลเผือก ไม่ใช่ปลาไหลที่อยู่ในนาในน้ำนะคะที่เป็นตัวเลือกเลือกนะคะไม่ใช่ นี่ปลาไหลเผือก ฟังให้ดีโยม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ว่าด้วยคนเป็นโรคตับแข็ง ตับแข็งก็ดีไม่แข็งก็ดีฝีในตับฝีนอกตับก็ดีนะคะ ให้เอาปลาไหลเผือกเนี่ยรากนะคะ แล้วก็หินฝน นะคืนนี้เราไม่ได้เอาหินฝนมาบริษัทอะไรมันคงจะนึกไม่ถึงเอามาสามอย่างบอกเท่าไหร่ก็เอามาเท่านั้นแหละหมอก็เป็นอย่างนั้นแหละหมอซื่อนะคะ วงเล็บจุดจุดบื้อนะคะ อ่า ให้เอาอายาซูมถึงจมูกเลยนะคะขอบคุณมากโอ้ตากล้องก็ซูมถึงเห็นเม็ดสิวแล้วนะคะ ซูมกำลังเคี้ยวหมากพอดีนะจ๊ะโยม อ่า เอารากปลาไหลเผือกหินฝนยาถามก่อนโยมโยมรู้จักหินไหมหินธนาคารที่เขาใช้ฝนฝนอะนะหินหินฝน อ่าเดี๋ยวเรา วิธีการก็คือง่ายๆเอาหินเนี่ยสมมติสมมติว่าอันนี้เป็นหินนะคะเมาส์เนี่ยสมมติว่าเป็นหิน เอาหินไปแช่น้ำให้อิ่ม แล้วก็เอาขันพลาสติกก็ได้ เอาหินแช่น้ำมานะคะอิ่มแล้วเอาออกจากน้ำ แล้วก็ในขันพลาสติกเนี่ยเรา กำลังสาธิตอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะไปตอนนี้กำลังไปเอาหินมาอยู่ เอาน้ำซาวข้าวมาหนึ่งแก้วกาแฟ เทลงไปในขันพลาสติกก็ได้ถ้าไม่มีขันอะไรแล้วก็หินหนึ่งก้อนแช่ลงไป แล้วก็ ตั้งนาฬิกาโยมฝน เนี่ยฝนอย่างนี้เลย ฝนฝนฝนสี่นาทีเอาแบบชาวบ้านนะ ฝนฝนฝนสี่นาทีฝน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 สี่นาทีฝนฝนสี่นาที เมื่อฝนเสร็จเรียบร้อยแล้ว อาจารย์พญาไฟฝนสี่นาทีขอโทษปลาไหลเผือกฝนสี่นาทีนี่คือ ร้อยสี่ท่านในเพจวัดคีรีวงศ์นะคะคนที่เป็นโรคตับแข็ง ญาติพี่น้องที่เป็นโรคตับแข็งจำไว้ปลาไหลเผือก นะ รากปลาไหลเผือกฝนสี่นาที ในขันพลาสติกน้ำซาวข้าวหนึ่งแก้วกาแฟ แล้วก็หินแช่น้ำอิ่มแล้วมาใส่ในขันแล้วก็ฝนสี่นาทีนี่คือรากปลาไหลเผือก อ่า สอง โลทนงนี่ รากโลทนงแดง จำไว้โยมฝนอีกตั้งนาฬิกาสองนาทีปืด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 พอครบสองนาทีมันตึ๊ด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 พอ หลังจากนั้นนะจ๊ะโยม หลังจากนั้นก็ บีบมะนาวใส่เล็กน้อยบีบมะนาวใส่เล็กน้อยนะจ๊ะโยมบีบมะนาวใส่เล็กน้อยในขันนั่นแหละ บีบมะนาวใส่เล็กน้อยเอาตักซีกหนึ่ง เมื่อบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับประทาน วันละแก้วแก้วที่เราฝนเนี่ยเช้าแก้ว นะคะเช้าเนี่ยวันละแก้วคือเช้าครึ่งเย็นครึ่ง ช่วยดูแลเกี่ยวกับมะเร็งตับได้อย่างชะงักนักแล ดื่มตอนท้องว่างอ่านเช้า ดื่มหลังคือดื่มก่อนอ่านเช้ากับก่อนอาหารเย็นเพราะวันพรุ่งนี้ทำมาอีก ปลาไหลเผือกสี่นาทีฝนกับหินเหมือนเดิม โลทะเนง โลทะนงแหมโลทะเนงมาครับโลทะนงสองนาทีฝนเหมือนเดิมน้ำสาวข้าว ถ้าไม่มีน้ำสาวข้าวก็น้ำปกติฝนฝนฝนแล้วก็บีบมะนาวใส่อีกซี่หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยก็ดื่มเหมือนเดิมเช้าครึ่งแก้วเย็นครึ่งแก้วนะจ๊ะอ่าทำแบบนี้โยมเดือนเดียวสุดยอดโยม ทีนี้อ่า ในกรณีที่มันบวมท้องมันบวมด้วย นะท้องมันบวม แล้วมันทับมันแข็งด้วยนี่ วิธีการ อาจารย์ อันนี้รากพญาไฟ รากพญาไฟ เอาน้ำปกติมาหนึ่งแก้วกาแฟ ฝน รากพญาไฟ นะจ๊ะฝนรากพญาไฟหกนาที ฝนฝนที่หินน่ะเอาน้ำมาแก้วกาแฟเทลงไปในขันพลาสติกเอาก้อนหินที่แช่น้ำอิ่มแล้วมัดใส่ไว้ในขันฝนตั้งนาฬิกาฝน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  ครบหกนาทีบีบมะนาวใส่หนึ่งผล บีบน้ำมะนาวใส่หนึ่งผลหลังจากนั้น เอามาทาท้องหรือเอาผ้าขนหนูผืนเล็กๆชุบน้ำแล้วก็มาแปะที่หน้าท้องที่เป็นตับแข็งที่ท้องบวม แปะเช้าเที่ยงเย็นนะ แปะเช้าเที่ยงเย็นหนึ่งร้อยหกสิบท่านที่จำได้ถ้าใครจำได้เข้าใจกรุณากดหนึ่งพร้อมสาธุนักเรียนทุกคนนะคะ กดหนึ่งพร้อมสาธุหมายความว่าเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจก็จะอธิบายรอบใหม่นี้ใช้สำหรับคนที่เป็นโรคตับแข็ง ระยะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าระยะสุดท้ายก็ได้โยม มะเร็งไม่น่ากลัวนะคะมะเร็งโรคร้ายไม่น่ากลัวรับมือได้ไม่น่ากลัว เข้าใจไหมคะพี่เตจินถ้าเข้าใจทุกคนกดหนึ่งแล้วก็สาธุ หนึ่งและสาธุหนึ่งคน เอ็ม โอ เอ็น ฉัตรมงคลกดหนึ่งและสาธุจดจำไปโยมไปช่วยเหลือตนเองดูแลตัวเอง นะญาติพี่น้องเป็นถ้าเขาเชื่อช่วยเขาถ้าเขาไม่เชื่อก็อย่าไปทำนะ พี เอช กดหนึ่งสาธุ เนื้อน้องกดหนึ่งสาธุจำไว้โยม นะ ร้อยห้าสิบเอ็ดท่านนะคะแชร์ด้วยในเพจวัดคีรีวงศ์และ ติ๊กต็อก สี่สิบเจ็ดท่านนะคะจิรัตศักดิ์เข้าใจพี่เตชินเข้าใจ จ้าแล้วก็พี่เอเข้าใจยศกรเข้าใจประจวบเข้าใจรอดอุณา นะแล้วกระเพราไก่ไข่ดาวเข้าใจลำดวนมะเร็งเต้านมต้องกินยาแบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีโยมใจเย็นๆ เจ ไอ เข้าใจ เอส เอ เข้าใจ คือนี้สูตรนี้สูตรแบบดั้งเดิมต้องขอกับคุณหลวงปู่ที่สอนสั่งมา แล้วก็แบ่งปันให้ชาวบ้านไปดูแลตัวเองเพิ่งเข้ามาค่ะรุ่งทิพย์หมอสูตรฝันเข้าใจขอบคุณ นะ ใครอยากเรียนก็เดี๋ยวสอนให้สอนไม่ต้องเสียอะไรโยมแค่เอาหินฝนเอาหินมาหนึ่งก้อน แล้วสมุนไพรที่วัด วันเดียวจบมาเช้ากลับเย็นนะมีพี่เลี้ยงเดี๋ยวให้พวกนี้เป็นพี่เลี้ยงหมอเต็มหมด สอนเกี่ยวกับสูตรรักษามะเร็ง แผลเน่าเปื่อยฝีต่างๆถ้าใครอยากเรียนกดสอง มาได้ทุกวันยกเว้นวันที่เจ้าวาดมรณภาพ นะ เอาแต่หินธนาคารมาหนึ่งก้อนขันพลาสติกมาหนึ่งใบที่เหลือเมาที่วัด มาเช้ากลับเย็นวันเดียวกดสองโอเค นะเข้าใจครับกดสองหนึ่งคนแล้วโอเค นะยอดยาในย่ามตำนามร้อยแปดยาฝน แชร์แล้วครับเพิ่งเข้ามาครับวันดีคืนดีนะครับก้านตองโอเค เอาผลเรื่องรักษามะเร็งแผลมะเร็งแผลเน่าเปื่อยแผลผู้พองญาติบางทีญาติพี่น้องเราเป็นนโยมพักพวกเราเป็นอ่ะนะ หมอสุขฝันโอเคครับสองคนแล้วเตรียมแต่หินฝนมาหนึ่งก้อนหินธนาคารขันพลาสติกที่เหลือสมุนไพรที่วัด มาได้เลยวันเดียวจบ นะ เดี๋ยวให้ add ไลน์นะสิบคนยี่สิบคนก็เดี๋ยวนี้ก็อยู่ไอ้ ไอ้สาราอยู่พวกนี้อยู่เต็มหมดเดี๋ยวพวกนี้สอนให้อาตมาก็อยู่แหละนะ นะกี่คนแล้วหนึ่งสองสามสี่คนห้าคนนะ เอาเกี่ยวกับมะเร็งล้วนๆแผลตับแล้วก็โรคไทรอยด์เป็นพิษ อ่าสูตรเดียว แต่เคล็ดลับอยู่หลายวิธีนะจ๊ะก็จะใช้ปลาไหลเผือก โลทนงพญาควายสามอย่างนี้โยม ช่วยเกี่ยวกับมะเร็งมะเร็งตับโรคไทรอยด์ที่คอมันบวมอ่ะสุดยอดโยมฝนทาทุกวันนะเดี๋ยวจะให้สาหร่ายสอนเพราะพวกนี้เรียนมาหมดแล้วนะจ๊ะเรียนเรียนวันเดียวจบสำหรับเคสที่จะไปช่วยเหลือตัวเองญาติพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคร้ายเช่นมะเร็งแผลเน่าเปื่อยแผลมะเร็งเอ่อแล้วก็ไทรอยด์คอบวม นะตับคงตับแข็งญาติพี่น้องเรียนไปช่วยญาติพี่น้องช่วยเหลือคนในครอบครัวตัวเอง ถ้าวันเดียวก็อยู่ปทุม ก็เรียนเช้ากลับเย็นค่ะนะเรียนเช้ากลับเย็นให้ติดต่อ เบอร์ของ อาหลินนะเบอร์อะไรของหลินจะติดต่อเบอร์หลินเลย ขอบคุณมากเอาหลินขึ้นเบอร์ไว้ด้วย เรียนวันเดียวจบค่ะ สองร้อยหกท่านนะคะกดสองคือ เรียนเช้ากลับเย็น ปลาไหลเผือกพยักไฟเล่าทนงสมุนไพรที่วัดเกลียไม้ โยมเอาแต่หิน หินฝนธนาคารมาหนึ่งก้อน ขันพลาสติกมาหนึ่งใบ เท่านั้นเอง นะเดี๋ยวขึ้นเบอร์หลินหลินและสาราจะเป็นพี่เลี้ยงนะคะสองคนนี้โหดมากนะคะโหดจนแว่นหายนะคะ ไม่รู้วางแว่นไว้ตรงไหนนะคะโอเค ครับขอบคุณนะคะเพิ่งเข้ามาอยากไปเรียนแต่อยู่ไกลค่ะสาธุไม่เป็นไรค่ะ เรียนเช้ากลับเย็น ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่โยมต้องเดินทางมาเรียนที่วัด นะโอเคโลทนงปลาไหลเผือกพยักไฟหินฝนขันพลาสติกโอเคค่ะ เอาละ ก็ติดต่อเบอร์เดี๋ยวเบอร์สารากับเบอร์ลินนะคะ ลินลินกับสาหร่ายทะเลนะคะ นะคะนี่เขาขึ้นเบอร์แล้วศูนย์อ้าวสามออกหนึ่งอ้าสี่หนึ่งอ้าออกเบอร์ลินลินนะคะเบอร์ลินดานะคะลินดาจง นางเอกดังของเรานะคะ อ่า สาหร่ายด้วยนะคะ ต่อไป คนที่มีปัญหาเรื่องโรคไทรอยด์คอบวมมาโยมเห็นป่ะคนที่เป็นโรคไทรอยด์ไทรอยด์เป็นพิษก็ดีไม่เป็นพิษก็ดีตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่าไหร่สี่ร้อยสี่สิบ ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ว่าด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษและไม่เป็นพิษฝนทาที่คอเช้าเย็นเช้าเย็น ไม่กี่วันต่อมไทรอยด์ที่คอหายปกติโยมสูตรนี้ เรียนเช้ากลับเย็นเออ นี่นี่นี่ฝนนะคะนี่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  นี่พอดีนี่เห็นฝนอ้าวนี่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 เอาหินอย่างนี้ โยมเตรียมหินมาอย่างนี้มา เนี่ยหินอย่างนี้มา แล้วก็ขันพลาสติกถ้ามีขันทองเหลืองที่บ้านก็เอามาเพราะเป็นของโยมเองเนี่ยเนี่ยแบบนี้ นะแบบนี้เลย ที่เหลือสมุนไพรที่วัดเรียนวันเดียวจบสำหรับ สมุนไพรสามรากปลาไหลเผือกโลดทนงพญาไฟสามรากนี้หินแบบนี้รู้จักไหม ถ้ารู้จักกรุณากดสองและสาธุว่าต้องเตรียมหินแบบนี้มาโยมต้องเอามาเอง ไม่มีค่าใช้จ่ายโยมเดินทางเองหาข้าวกินเอง มีเท่านั้นเรียนเช้าจบเย็นโอเคไหมถ้าเข้าใจ ก็นั่นมีเขาขึ้นเบอร์มาแล้วนะจ๊ะวัดอยู่ไหนอยู่หลังสวนชุมพรค่ะ ช่างหลงทุ่งใหญ่หลังสวนชุมพรหินซื้อได้ที่ไหนครับอาหลีไปหาเอง search ใน Google search ในนี่หินนี่หินเห็นไหมหินหินหิน หิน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 เห็นไหมอ่า อ่า หาซื้อที่ไหนอาหลีก็ไปซื้อร้านมอเตอร์ไซค์ไหม ไปซื้อด้านคอมพิวเตอร์เมืองอาหลี ก็ไป search ดูเนี่ยนะเอาหินขันพลาสติกยาที่วัด เรียนทุกวันเดี๋ยวสาลายกับลิ้นอยู่นะห้าเอาห้าคนเพิ่มมาอีกสามคนจังว่า โอเค นะคนที่เป็นโรคคอพอกตอนนี้ก็ขึ้นเบอร์แล้วนะจ๊ะ หาซื้อในลาซาด้ามีค่ะโอเคเขาบอกว่าลาซาด้ามีนะคะนี่แหละ ต่อไป โรคคอพอกหรือไทรอยด์เป็นพิษหรือไม่เป็นพิษทอนซิลอักเสบนะจ๊ะเหมือนกัน ใช้สูตรนี้เหมือนกันแต่จะผลไม่เหมือนกัน นะโยมท่านทั้งหลายเข้าใจแล้วเราก็นี่ภูมิปัญญาอันล้ำค่า ทุกคนเป็นหมอได้สามารถดูแลตนเองได้ด้วยภูมิปัญญาของชาติเพราะนั้นเราท่านทั้งหลายที่การรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านหมอพรจังหวัดชุมพร ห้าสิบหมู่เก้าตำบลมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ในไลฟ์ TikTok เพจวัดคีรีวงศ์และ TikTok พระมหาขวัญใจสองร้อยสิบห้าท่านและในไลฟ์ TikTok และ YouTube และก็อินสตาแกรมทวิตเตอร์ ภูมิปัญญาชาติไทยนะคะ ทำทำให้ถูกต้องตามภูมิปัญญาไทยอย่าทำตามใจเพราะเห็นว่าถูกไม่ได้นะคะ ทำให้ถูกต้องตามภูมิปัญญาไทยอย่าทำตามใจเพราะเห็นว่าถูกต้องนะจ๊ะนี่เป็นคำคมคำมีคม มีอะไรบ้างรู้จักแต่ปลาไหลเผือกครับไม่เป็นไรสนับที่วัดเพียบ นะ มีโรคคอพอกทอนซิลอักเสบนะ แล้วก็ อัมพฤกษ์อัมพาตผลทาทุกวันโยมหายนะ โรคตกขาวโรคไมเกรนนอนไม่หลับกระสายกระสับพลิกซ้ายพลิกขวาดึกดื่นตกตื่นขึ้นมานะจ๊ะ วัณโรคปอดสุดยอดฝนนะจ๊ะเป็นแผลบวมๆที่คอนี่ฝนทาพญาไฟฝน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 แล้วก็สำเอาก็ผูกันมาปุ้ยแล้วก็ป้ายทาทาสุดยอดโยม เพราะนั้นในค่ำคืนนี้ จะพูดถึงยอดยาในย่ามตำนานร้อยแปดยาฝนนะคะนี่ เนี่ยเราไว้ดูนะคะนี่หนังสือคนที่เข้าเรียนตามหลักสูตร หมายเหตุนะคะคนที่เข้าเรียนตามหลักสูตรถึงจะได้แต่เรียนวันเดียวได้เฉพาะเอกสารอย่างเดียว ส่วนคนที่เรียนตามหลักสูตรจะได้แบบนี้ นะจ๊ะส่วนคนที่เรียนวันเดียวจะได้เฉพาะเอกสารฟังให้ดีนะ คนที่เรียนตามหลักสูตรจะได้คู่มือส่วนคนที่เรียนวันเดียวก็จะได้เอกสารสำหรับฝนยา เอาตัวหนังสือยอดมันต้องสลับอย่างนี้ป่ะ อันนี้ได้ป่ะ เอากลับหัวนะเออโอเค เนี่ย อันนี้คือสำหรับคนที่จะเรียนยาฝนในรุ่นต่อไปก็จะได้คู่มือสำหรับเรียนครบหลักสูตร ส่วนหลักสูตรวันเดียวก็จะมีคู่มือ แล้วก็มีสมุนไพรสามชนิดให้ที่เหลือโยมเรียนนะจบวันเดียวแล้วก็ไปทำดูแลตัวเองได้นะ ก็ได้ประมาณห้าสิบโรค นะแต่ยักย้ายถ่ายเททุกอย่างจะมีมะนาวเป็นตัวควบคุมดูแลป้องกัน ใช้ดูแลตนเองพี่น้องญาติพี่น้อง โรคฝีต่างๆแผลเน่าเปื่อยต่างๆเนี่ยสูตรนี้นะจ๊ะแต่คนที่เรียนวันเดียวได้เฉพาะเอกสารสำหรับการเข้าเรียนส่วนเรียนตามหลักสูตรจะได้หนังสือแบบนี้ ไม่ได้มาโฆษณาแต่ภูมิปัญญาไทยเราดีโยม ไม่ได้โฆษณาแต่ภูมิปัญญาไทยเราดีนับมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีถ้าไม่ดีจริงไม่ได้อยู่ยากเป็นพันๆปีหลักโยมใช่ป่ะใช่ขอบใจมากโอเคนะจ๊ะอืมสองร้อยสามสิบห้าท่านนะคะ อยากมีโอกาสได้ไปเรียนมากค่ะอาจารย์สาธุจ้าอืม ปวดหัวดึงปวดหัวตึงทานอะไรครับปวดหัวเอาสาระแหน่หนึ่งกำมือน้ำสองลิตรต้มไม่เดือด ปวดหัว สาระแหน่หนึ่งกำมือน้ำสองลิตรต้มไม่เดือด นะจ๊ะแล้วก็เช้าหกสิบเย็นหกสิบบีบมะนาวใส่เล็กน้อย แล้วก็กินเข้าไปหายนะจ๊ะขอบคุณมากรุ่งทิพย์นะจ๊ะอาจารย์ครับมียาสมุนไพรสำหรับไส้เลื่อนไหมไส้เลื่อนไม่มีโยม นะเพราะไส้มันเลื่อนแล้วเราต้องเลื่อนกลับมาที่เดิม นะ ถ้าทุกคนเข้าใจตามที่ประกาศให้กด สองและกดสามและสาธุ เดี๋ยวเข้าใจผิดว่าโอ้มาเรียนแล้วได้เล่มแบบนี้ไม่ใช่จะได้เอกสารแต่คนที่เรียนตามหลักสูตรจะได้หนังสือ นะคืนนี้เราเสนอเกี่ยวกับยอดยาในย่าม พญาไฟ อันนี้ปลาไหลเผือกโลทนงแดง สามอย่างนี้ช่วยเกี่ยวกับฝีวงเล็บมะเร็ง ไทรอยด์แผลบุบบวม เป็นฝีต่างๆตับแข็ง ชะงักนั่นแหละเข้าใจกด สมุทรปราการติดตามค่ะประชาสัมพันธ์นะจ๊ะอืม สามถึงเจ็ดกรกฎาคมเจอกันที่บูธเมืองทองธานี นะก็จะมีการแจกยาสมุนไพรยาหยอดตาได้ท่านละหนึ่งอย่างอย่างละหนึ่งท่าน สามถึงเจ็ดกรกฎาคมฮสิบเอ็ดเมืองทองธานีอารีนาเมืองทองธานีนะ <coughs> อาจจะพูดไม่เหมือนกับเขา ขอบคุณนะจ๊ะหนึ่งทุ่มเท่าไหร่แล้ว หนึ่งทุ่มยี่สิบสี่นาทีในเพจวัดคีรีวงศ์นะคะขอขอบคุณ เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์อย่าง ครบเป็นตัวตัวก็ได้เป็นแฟนเพจตัวยงครบหนึ่งปีบ้าง แล้วติดตามจนเดินทางมาที่วัดว่าที่วัดคีรีวงศ์หลังสวนชุมพร เขาทำอะไร เป็นการสืบสานภูมิปัญญาตามปณิธานของหลวงปู่ ให้ภูมิปัญญาไทยไปทั่วโลกโดยคนไทยสนใจใฝ่เรียนรู้นะจ๊ะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ สามถึงเจ็ดที่เมืองทองนะคะโอเค อ่าส่วนคนที่จะเรียนวันเดียวจบกับยาฝนเพื่อดูแลคนในครอบครัว มะเร็งต่างๆ ไทรอยด์คอพอกอัมพฤกษ์อัมพาตนะจ๊ะสูตรนี้เรียนวันเดียวจบ โดยมีสองคนนะคะนั่งอยู่ตรงนี้คนดูดูคนสอนนะคะเอามือคุมขมับหมายความว่าตอบรับเต็มที่นะคะคือพร้อมที่จะรับเต็มที่อย่างนี้นะคะ อย่างนี้คือรับเต็มที่ค่ะมาเท่าไหร่รับหมดนะคะโอเค อ่านี่คือดูหน้าได้นะคะสองคน ก็สามารถ เรียนวันเดียวเรียนเช้ากลับเย็นเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง เลิกสี่โมงครึ่งกลับบ้านได้จบ เคสพิเศษสำหรับยาขนสามราก ยอดยาในย่ามตำนานร้อยแปดตำนานพันเก้ายาฝนนะคะโอเคขอบคุณสาธุชนทั้งหลาย พบกันใหม่ ในค่ำคืนพรุ่งนี้เกี่ยวกับยาฝนโรคคอพอกไทรอยด์เป็นพิษและไม่เป็นพิษ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภูมิปัญญาของชาติจะไม่สูญหายก็เพราะเราท่านทั้งหลายให้ความสำคัญ ถ้าชอบก็กรุณากดไลค์ถ้าใช่ก็กรุณากด love ถ้าชอบและใช้ถ้าชอบแล้วก็ใช้ก็กรุณากด love และไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วย ขอขอบคุณแล้วก็ ฝากตัวกับหมอหลินกับหมอสาหร่ายค่ะโอเคค่ะฝากไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะที่ ที่ข้อความหน้าเพจนะคะว่า เรียนได้ทุกวันนะคะจากหมอลิลลี่ กับหมอสาหร่ายทะเลนะคะ หมอจะมีเอกลักษณ์นั่งนั่งทำอย่างนี้ก็คือหมอพร้อมรับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของหมอคือพร้อมรับนะจ๊ะขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะสองร้อยห้าสิบแปดท่าน ในค่ำคืนนี้นะคะกรุณาฟังเพลงต่อนะคะในค่ำคืนนี้ขอเจริญพรพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป วันนี้เจริญพร
ด้วยแรงศรัทธาครูหมอยาสมุนไพรไทยช่วยปลดทุกข์ผู้ที่ป่วยไข้แม้นอยู่ห่างไกลยังดันดน มา โรคภัยได้ร้ายไม่สบายไร้ทางรักษา ที่นี่เขามีตำราตำรับยาสมุนไพรไทย วัดคีรีวงศ์บางมะพร้าวหลังสวนชุมพรวัดน้ำตกชื่อเดิมเมื่อก่อนตำราหมอพรกระชอนลือไกล สืบทอดกันมาครูหมอยาหัวเมืองปากใต้ ถึงพระมหา